ครับ อันนี้ทายวันอาทิตย์แล้วจ้ะ อยู่เสาร์อาทิตย์ได้กินน้ำกัน
ถ้ากินไม่หมดให้พี่เกม
ได้พี่เกมบอกว่าอร่อยอยู่แล้วของหนูอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาเก็บใบ
กะเพราค่ะ ไปทำผัดกะเพราใช่ไหมลูก
แมวหนูท้อง มะละกอ
เดี๋ยวต้นหอมเราก็จะมาเก็บเหมือนกัน ต้นหอม เด็กแว่นจะพาไป นี่ไง
นี่เหรอ
นี่ไง เห็นไหม มันเกิดอย่างเงี้ย สวยมากเลยดูดิ เนี่ย มันเกิดแบบเนี้ย เต็มเลยอะ อาจจะรกๆหน่อยแต่ว่า
แม่มาเก็บกันเถอะ
สวยมากเลยเนี่ย
แม่เก็บกันเถอะ ยังไงเหรอ
เนี่ย
เก็บยังไงแม่
ตามข้างเนี่ยเต็ม เนี่ย คือเนี่ย เยอะมากอะ แบบเด็ดไปอย่างนี้เลย เพราะว่ามันเยอะมาก
ท้องใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปทำผัดกะเพราหมูสับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้แม่โบมากับลูกอีกแล้วจ้ะ วันนี้เรามากินอะไรคะ
ผัดกะเพราค่ะ
ค่ะ กินผัดกะเพราหมูสับ แล้วก็หมูยอน้ำจ้ะ ข้าวหอมนี่แบบนี้แบบจืดๆเลยจ้ะ แต่ว่ารสชาติบ่จืดเด้อจ้ะ น้องเกมซิมว่าแซ่บหลาย แล้วก็มีแกงส้ม แกงส้มดอกแคจ้ะ ใส่ปลานิล อันนี้แม่แกงให้จ้ะ
อืม
มาเด้อจ้ะ แซ่บๆน้ำกัน อ่ะกินเลยลูก
ครับ
ไข่ดาวซีฟองจ้ะ โอ้โห วันนี้เด็กแว่น ดูเด็กแว่น <laughs> สายตาสั่นกันทั้งบ้าน พี่เกมก็สั่น
แซ่บครับ
แซ่บ พี่เกมบอกว่าแซ่บ น้องข้าวหอมก็กินของหนูเลยนะลูกนะ นี่ อุ้ยแมงวันมาตอมเราจังเลยแมงวัน ข้าวทรง ก้อนใหญ่ๆเลยจ้ะ
ของหนูใหญ่กว่า
ตั้งกล้องเป็นยังไง หอมกระเถิบเข้ามาอีกกระเถิบได้ไหม จะได้ถึง ไข่ดาว ป้าหลายคักได้เนี่ย ย่านแต่บ่อิ่ม
มันร้อน
ร้อนเหรอคะลูก เดี๋ยวมันก็หาย ข้าวนะมันร้อน แบบ อันนี้ทายวันอาทิตย์เด้อจ้ะ อยู่เสาร์อาทิตย์ได้กินน้ำกัน
ถ้ากินไม่หมดให้พี่เกม
ได้พี่เกมบอกว่าอร่อยอยู่แล้วของหนูอะ <laughs> เกมบอกว่าอร่อยมาก ไข่ดาวแม่ปกติแม่กินฟองเดียวเด้อเนี่ยเกมต้องเหมาละ
โอ้ หมดปะเนาะ
<laughs>
ถ้าไม่หมดก็ไม่ได้แล้วพี่เกม
ถาดใหญ่มากอะ อะไรลูก กินเลยค่ะ
ทำไมแม่กินไม่หมดอ่ะ
แม่คิดว่าจะกินไม่หมดไง
ทำไม
เพราะมันเยอะมาก เยอะมากๆ
แล้วแบบ
ดู ไข่ดาว
ไม่สุก
ไข่ดาวไม่สุกแต่กรอบนะ อร่อย
รถมีหมา
จอดนี่พอดีเลยรถ
มันตลอก
ขึ้นเข้านี่บ่โอ้บ่แม่น
คนน่ะ
น้ำบ้านเฮาเนาะจ้ะเสียงรถอีตุกตุก <laughs> รถอีตุกตุก
อยากลองขึ้น
ปลานี้มันเปื่อยดีดี นี่ดอกแค อร่อยไหมข้าวหอม
อร่อยค่ะ
เห็นใบกะเพรางามหลายอยู่สวน
อร่อยมากแม่
ผัดกะเพราอย่างดีเนาะ มีในตู้เย็น มีหมูสับกับหมูยอจ้ะ <laughs> จัดเลย ใบกะเพราเราเอง สวยๆเลย
ไม่มีใครกินแตงกวาเลย
กินแม่กินอยู่ พี่เกมถนัดบ่ลูก
อร่อยไหม
ว่าพี่เกมไม่ถนัด
อร่อยไหมแม่
อร่อยมากค่ะ
ไม่ต้องเอาไข่วางบนนั้นก็ได้
ก็วางนี่ไงความสวยงาม
ไปเกมกินไข่หมดฟองหนึ่งแล้วนะ
วางไว้ก่อน กินไปหมดไปจะสองแล้วพี่เกมอะ อร่อย เนื้อปลานิล อะไรลงมาไหมลูก
ต่างคนต่างกิน
เยอะมาก คลุกเคล้าให้เข้ากัน จืดกับน้ำปลามาใส่ลูกจืดบ่ พอดีเนาะเฮ็ดมื้อนี้
หนูไม่ใส่น้ำปลาเพราะหนูไม่ชอบน้ำปลา
ไม่เป็นไรแม่ก็ปรุงเครื่องไปแล้ว ของหนูอะแม่ปรุงพอดีไง เกมยังบอกว่าอร่อยมากเลย แกงส้มดอกแค อร่อย
อร่อย
ดอกแคมันจะขมหน่อยๆ ขมอำลำแซ่บจ้ะ ขมอำลำ ก็ยกให้พี่เกมเหมือนเดิมแหละ
<laughs>
เกมชอบกินไข่ดาว นี่เขี่ยออกมาเยอะมากอ่ะ
ผมไม่เกมเหลือน้อยแล้วนะ
หนูไม่กินอะไรนะ
หมดแล้ว
ชอบแบบ
แม่อย่ามานะแป๊บนึง
ไปไหนคะ ไปให้เข้ากับข้าว ข้าวนี่บะเบิด คลุกเข้ากันจ้ะ
อร่อยมากค่ะ
อันหมูสับกะ สับเองนี่ บ่แหลกปานใดก็เลยเกือบเป็นหมูชิ้นนะจ๊ะ
หมูชิ้นก็อร่อย
อืม อร่อยของหนูก็อร่อย
จริงๆให้อิ่มแล้ว
<laughs> ถ้าอิ่มแล้วเดี๋ยวก่อน โดนพริกหนูก็ไม่กินอีกอ่ะ
ใช่
อิ่มผัดกะเพรา เอานี่ก็เลย ค่อยกินอีกมื้อแลง แกงส้ม ดอกแค ก้าง ก้างปลา ดอกแค ใส่ใบตองฮ้อง มันละใส่ถาดใหญ่ได้เลยจ้ะ งามดีจ้ะ <laughs> กินเก่งจังเลย เด็กแว่นกินเก่งจังเลย เบิดบ่ได้เกม
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้อีกบ่ ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้อยู่
เกือบเอาข้าว3ถ้วย ถ้วยหนึ่งก็ย่างไง
จุก อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วพอค่ะ เยอะ หนูก็กินเยอะเหมือนกัน
เหลือครึ่งจาน
เหลือแค่นี้ เหลือ กินเยอะแล้ว
น้ำ
ป๊าดหลายคัก เริ่มอิ่มจ้ะ ข้าวนะกิน มันบ่คือเส้นเนาะจ้ะ
เส้นพี่เกมกินหมดแล้วป่านเนี้ย
คันเส้นนี่แบบ
พี่เกมกินหมดแล้วพี่เกมชอบเส้นมาก
เท่าไรก็ได้อะเส้นอะ
แม่เอาจานมาทำไมไม่ได้ใช้สักคน
เผื่อได้ลองไง ก็เลยเอามา เผื่อไว้
กล้างปลา
แซ่บ แกงส้มก็อร่อย อร่อยมาก แซ่บ
สัตว์มักแบ
แมงวันกลับมากวน ปาดอิ่ม อิ่มคักอิ่มแน่
อิ่มก็พอแล้วแม่
<laughs> พอดีอิ่ม หมดพอดี เตรียมก็อิ่มแม่ก็อิ่ม
หนูไม่หมดหนูไม่หมด หนูไม่หมดหนูไม่หมดหนูไม่หมด ไม่หมดหนูไม่หมดหนูไม่หมด
ยังไม่หมดแต่ก็กินเยอะอยู่ หิวข้าวใช่ไหม
หนูไม่หมด
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
ถ้าลุกขึ้นนั่งดีๆให้มันเห็นตัวเอง
นี่หนูตัวสูงกว่าทุกคน
พอแล้วล่ะจ๊ะ
นี้
พากันอิ่มหลาย หลายคัก คันโบกับลูกกินบ่สุภาพกินมูมมามจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักกะฝากอะไรลูก
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้ช่องแม่โบแซ่บนัวด้วยนะคะ
จ้า เป็นกำลังใจให้โบกับลูกเนี่ยเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ